เท่มากเท่มากผมด้วยผม
ไม่ อะไรลูกมาตัดผมใช่ไหมครับ
ใช่
ตัดแล้วจะทำอะไร ตัดเสร็จแล้วก็จะได้ของเล่นคนละอันถูกไหม โอเคเสร็จแล้วเราไปเซเว่นกันว่าคุณตัดไหม
ใช่ อ่ะ
ได้ของเล่นเซเว่นคนละอันนะ ถ้าไม่ตัดอดโอเคไหมโอเค สู้ไหม ทำท่าหน่อย ไม่แน่
หล่อเลยเป็นยู
พ่อจะตัด
ทูบเบอร์ต้องหล่อไง เนี่ยมีคนติดตามกี่คนแล้วเนี่ย
มีคนแล้วบอกพี่กันสิ
ฮะ
เก้า
9 คน 9 คน
เก้าคนเลย โอ้ยดังแล้วยังดังใหญ่โต
โอ้ผมเต็มเลย
เออเดี๋ยวไปเปลี่ยนเลยที่บ้านเนาะมีอีกไหมที่บ้าน
มีอีกมันตัดได้ยังเนี่ยพ่อ
มีอีกเยอะไหม โอ้ตัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เอาเลย
โอเค หล่อมาก
หูยังคันเลย
อย่างคันเลยนะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวเป่าไว้ก่อนเดี๋ยวเป่าไว้ก่อน
โอ้โห
เห็นพี่ตัดลอยตัดเอา
อะไรอ่ะ โอ้โหเองแล้วก็ผมมันอยู่ในหูอ่ะ
เอาก้มเลยก้มเลยเออ
ท่องไว้ท่องไว้ ของเล่นของเล่นของเล่นท่องไว้พระคุณนิดเดียว
ของเล่นของเล่นของเล่นมาซื้อของเล่น
มาทำอะไรครับลูก คุณ
มาซื้อของเล่น
มาซื้อของเล่นไปลุย
อุ้ยอุ้ยแมงล่างได้ด้วย ของเล่นหนึ่งอย่างใช่ไหม
ใช่
อันนี้อะไรอ่ะ
มันก็ได้
อาหารเหรอ เออ โอ้
ชุดทหารอำพรางตัว
อาหาร
ชุดเครื่องครัวเนี่ยไหม
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ตัวนี้เท่ป่ะคุณนี่
นี่เหรอ อันไหน นี่เหรอ
มา
คืออะไรอ่ะ โซแมว
มีน็อตไขด้วยป่ะคุณ
ไข่แล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ก็แป้งไอ้
ไข เข้าไขออกนี่ไง
นี่คืออะไรอ่ะ
เอาไหมนี่เท่นะมีน็อตไข
อะไร ไข่แล้วจะเป็นไง
ไขควงไขเข้าไขออกไง
ไข่แล้วหัวจะถอดเหรอ
นี่เอาไหมถอดได้เอาไหม
ขอดูก่อนเผื่ออันอื่นจริง นี่คืออะไร
นี่อะไรแว่นตาแว่นตาอะไรนี่ นี่เล็งยิงปืนเหรอ
อ๋อเล็งปืน
เอาไหม
แล้วมันจะยิงตากันไหมล่ะ
มีเป้าให้ด้วยไหม
อ๋อมีแว่นให้ด้วยอ่ะ
มีลูกติดด้วย มีแว่นด้วย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ โอ้ยแปลงร่างหุ่นยนต์บับเบิ้ลบี
นี่ก็มีโดมิโนเกมไหมโดมิโน
เฮ้ย โอ้โห ปอคาโพลี
เห็นไหม นี่ก็สนุกนะตอง
นี่ก่อน
โอเคปืนคนละอันเนาะใส่แว่นแล้วก็ยิงกันได้โอเคไหม โอเคไหมแว่นนี่ไง
ฮะ
ไป
มาเริ่มแกะเรามาเริ่มแกะกันเลยโอเค มาแกะนะ
Thank you.
เดี๋ยวต้องแกะก่อนแป๊บนึง แกะ
นึกออกว่า
แกะเริ่มไม่กว้างแล้ววะ โอ้ my god ฉี่ได้ไหม ฉี่กันนะ โอ้
จับไว้นะหนึ่งสอง ว้า
โอ้พอช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ
หนึ่งสอง อะไรบ้างครับ
ก็เป็นแบบนี้มีแว่นแล้วก็มีกระสุน ประมาณ
ต้องใส่แว่นด้วยนะลูกถ้าไม่ใส่แว่นพ่อไม่ให้เล่นนะโอเคไหมอันตราย
ก็จะมี 6กระสุนนะ
มีกี่กระสุน
6กระสุน
ไหนดูซิ
1กระสุน2กระสุน3กระสุน4กระสุน5กระสุน6กระสุน
น่าสองคนเป็นเท่าไหร่
2คนเป็น
6กับ 6เป็นเท่าไหร่โอ้โห
12 เท่มากเท่มากผมด้วยผม
เท่ไหม ไม่ อันนี้เป็นไง เท่ไหม
เท่
ไปชิ้นต่อไปคือ
ที่ต่อไปคือปืนที่ต่อไป
แต่ปืนจะออกไหมปืนจะออกไหม
นี่ โอ้เจ๋ง
เปรี้ยวมากก่อนจับปืนทุกครั้งต้องใส่แว่นก่อนลูก
แต่น้องไม่ได้จับปืนน้องไม่ได้ใส่แว่นน้องต่อไปก็จะเป็นแกะกระสุน
โอ้ ลองดูซิ
นี่กระสุนก็จะมี6ลูก
โอเค
แบบนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยเดี๋ยวเราจะใส่แว่นอุปกรณ์
อันนี้เหรออันนี้หลุดยังเนี่ย
ยังไม่สู้สุดจะดังแกรกใครจะดึงมีแรงดึงอ่ะดึงสิลองดึงก่อนสิ
ใส่กระสุนก่อนไหม ดึงเลย
เขาบอกว่ายังไงลูกเขาบอกว่ายังไง
นี่ เขาบอกว่า ให้ใส่กระสุนก่อน
ให้ทำอะไรก่อนนะสิ
เขาบอกว่า ให้
อันดับหนึ่งคือ
แบบคือ
สะกด
สะกด ใส่ กระสุน ที่ปาก กระบอก
ใส่กระสุนที่ปากกระบอกใช่ไหมลูก
แล้วก็เขาบอกว่า ดึ
สลักปืน
งสลักปืน
มาด้านหลังดึง
ไปด้านหลัง
โอเค
ตอนแรกเราต้องใส่กระสุนก่อน พอใส่กระสุนลงไปก็ชัก
ปึ๊บ ชาร์จปึ๊บแล้วก็ยิง
โอ้โห
โอเค
นี่คือที่ใหม่นะคะตอนนี้
ยิงยังไงครับไหนรีวิวสิ
นี่ก็จะเป็นปืนแบบนี้
นั่นวอนเตอร์นะครับนะ
ดูกระสุน
ดูวอนเตอร์ก่อนครับ
นี่ก็เป็นที่ยิงใหม่นะคะ
โอเคใส่ก่อนปึ๊บ
ดูวอนเตอร์
ใส่ก็ปึ๊บ ให้มันสุดๆเลย
ใส่ดีๆใส่ดี
ให้สุดเลยนะคะแบบนี้แล้วก็ชัก
ๆครับ ยิงได้
ถ้าเราใส่ไม่สุดมันจะเด้งออกมา ชักกระสุนมันจะเด้งออกมาเล็งเป้าได้ยิงโอ้โห ยิง โอ้ย จะบอกว่าชุดนี้มันเจ๋งมาก มีที่เก็บกระสุนด้วย
คุณจะหันปืนไปทางอื่นหันปืนไปทางนู้นทางนู้นมีคน
แล้วก็ยิง มันก็ยิงปักแรงด้วยนะครับแถมกระสุนให้6ชิ้นด้วยนะครับ